ไม่ไกลไปหน่อยเหรอ ข้าว่าเข้ามาใกล้กว่านี้อีกหน่อยก็ได้นะ เอ๋ไม่เป็นไร พวกเราไม่เป็นไรครับ เพราะตอนนี้รอบๆยังไม่มีวี่แววของคนอื่นๆเลย งั้นเหรอ ถึงจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าพวกเจ้าสะดวกแบบนั้นก็ได้ สุดท้ายก็กลายเป็นแบบนี้สินะ คืนก่อน ณ ที่ทำการทหารรับจ้าง จากนี้ไปฝากตัวด้วยนะ ข้าชื่อเคทัน จะ จะไม่เป็นไร จริงๆใช่ไหม แค่เชื่อใจแล้ว ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าก็พอ ตราบใดที่ข้ายังคุ้มกันอยู่ รับรองพวกเจ้าปลอดภัยแน่นอน ค่ะ ข้า นี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วเหรอ เอาเป็นว่าวันนี้คงต้องค้างคืนที่นี่แล้วล่ะ เป็นอะไรหรือเปล่า ค่ะ ค่ะ อย่างที่เห็นตอนนี้ดึกแล้วเลยมองทางไม่ค่อยเห็น ก็เพราะออกเดินทางตอนเย็นตามที่พวกเจ้าร้องขอไงล่ะ เอ๊ะ ค่ะ ง- งั้นก็ได้ค่ะ อืม ดูเหมือนจะกลัวบาร์เบเรียนมากกว่าที่คิดแฮะ ครั้งนี้จะอยู่ได้นานแค่ไหนกันนะ ก่อนอื่นข้าจะเตรียมที่นอนให้ หา อะ artifact artifact ระดับนั้น บาร์บาเรียนอย่างเขามีได้ยังไง อ๋อ หมายถึงเจ้านี่หรือ ข้าทำงานตามคำขอร้องอย่างหนักก็เลยได้มาน่ะ ฮะ ว่าแต่มีเต็นท์อยู่หลังเดียว พวกเจ้าสองคนคงต้องใช้เต็นท์เดียวกัน ไม่เป็นไรใช่ไหม คุ- คุณเคทันล่ะคะ ข้าไม่เป็นไร ยังไงข้าก็ชินกับการนอนข้างนอกอยู่แล้ว ถ้าเทียบกับการขุดธารน้ำแข็ง แล้วนอนกลางทุ่งหิมะแล้วล่ะก็ แค่นี้ก็เหมือนกับสวรรค์แล้วล่ะ ส่วนเรื่องเฝ้ายาม ข้าจะเป็นคนเฝ้าเอง ตอนอยู่ทุ่งหิมะ เคยมีครั้งหนึ่งที่ไม่ได้นอนเลยทั้งเดือน เพราะโดนอสูรไล่ล่า ดูท่างานนี้จะง่ายกว่าที่คิดแฮะ พวกเจ้าเองก็นอนหลับให้สบายใจเถอะ ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้า ไม่ค่ะ ไม่เป็นไร ไม่จำเป็นต้องฝืนทำคนเดียวขนาดนั้นหรอกค่ะ เรามาผัดกันเฝ้ายามกันดีกว่าค่ะ ข้ายังไงก็ได้ พวกเราก็ไม่ว่าอะไรค่ะ เฮ้อ ถ้าจะว่าอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้ กะจะใช้โอกาสนี้สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจซะหน่อย น่าเสียดายจัง จะรู้ได้ยังไงว่าเขาจะไม่ทำอะไรตอนเราหลับ นอนไม่หลับเลย แทบจะตายอยู่แล้ว อารอนเองก็ เฮ้อ หิวจัง หิวหรือ ฮะ นั่นสินะ ไม่แปลกหรอก ก็ไม่ได้กินอะไรดีๆเลยนี่นา รอเดี๋ยวนะ คะคะข้าจะทำอาหารให้ หา บาบาเบเรียนทำอาหาร เคเคยเรียนทำอาหารมาก่อนเหรอครับ ก็แค่งานอดิเรกน่ะ พวกคนในทุ่งหิมะไม่ได้ทำอาหาร พวกนั้นมัวแต่ยุ่งอยู่กับการยัดเนื้อและเลือดของ monster ที่ฆ่ามาอย่างลวกๆให้เต็มท้อง ส่วนเราที่ทำอาหารจากซากของ monster แต่ว่าวัตถุดิบจากทุ่งหิมะล้วนมีพิษและอันตราย เพราะแบบนั้นก็เลยมีบางครั้งที่เกือบตาย แต่ในท้ายที่สุดหลังจากการลองผิดลองถูกนับไม่ถ้วน ข้าก็สามารถทำอาหารที่สมบูรณ์แบบได้ เราค้นพบว่าการทำอาหารในทุ่งหิมะนั้น แม้แต่การก่อไฟก็ยังไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่มีที่ไหนที่เราจะทำอาหารไม่ได้ อย่างที่คิดนี่มันง่ายเกินไปจริงๆนั่นแหละ เอาล่ะ เสร็จแล้ว อ่า เอ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะ พอดีว่าฉันไม่ค่อยชอบอาหารมันๆเท่าไหร่ ของฉันแค่นี้ก็พอแล้ว ครับ ผมเองก็เหมือนกัน งั้นหรือชอบเนื้อแห้งมากกว่าสินะ น่าเสียดายแฮะ สงสัยข้าคงต้องกินคนเดียวแล้วล่ะ อยาก อยากกิน แต่ว่าอาหารของบาร์เบเรียนที่ไว้ใจไม่ได้ จะให้กินลงได้ยังไงกัน ค่ำคืนที่สามของการเดินทาง เออ อองค์หญิงไม่เป็นไรใช่ไหมครับ?